โอเค สวัสดีครับทุกคน มาเจอกับ KE นะครับผม เจอกับรัฐ258 นะ โอเค ไปลุยกัน ไม่ได้ favorite อะไรไว้เลยนะ ดูตามข่าวแล้วกัน โอ้โห แล้วกูจะสู้ยังไงวะเนี่ย มีแต่ตัวโหดๆไปลองดู เข้ามาไม่รู้แล่นก่อน เข้าวะ คงไม่มีใครไปจัดการนะบูลลี่ มันก็พอมีคนอยู่นะ ลองสิ ไปละ รู้แต่ไม่มีใครไปตีมันนะ ต้องหารูมันก่อน แต่พวกนี้มันเล่นเป็นอยู่แล้วอะ ไม่น่าจะหลงเหลือการเปิดโล่นะเนี่ย ต้องหาจุดที่ monster มันเกิดก่อน อันนี้น่าจะคุ้มแบบจุกๆ คุ้มจุกๆ โอ้แต่ไม่มีทหารเลยว่ะ แค่คุ้มแร่มั้งเนี่ย ถ้าคุ้มแร่เอาแค่รถตัวนี้พอ คันสองคันพอ ขอจัดแรกหน่อย มี RF อะไรอย่างเงี้ย ต้องลองดู ใครจะไปสู้กับมัน ลองของอย่างนี้ต้องลอง อย่างนี้ต้องลองหน่อยอย่างนี้ต้องลองหน่อย บับเขาให้ทีนึง นั่นไงกูว่าแล้ว มี RF เฮ้ยแพ้ได้ไงวะ ลองเช็คนี้ แล่นแล้วแล่นแล้ว โอ้โหแม่งไม่ได้วะ โอเคเดี๋ยวขอเปลี่ยนหน่อย รักษาก่อน อีกทีหนึ่งน่าจะอยู่หมัด อย่างนี้แหละน่าจะไหว ว้ายว้าย มันตีกูว่ะ เปี้ยงเขาให้ หนึ่งดอก ไอสัตว์ เกินเลยว่ะแม่งโดนตีเข้าเลยวะเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง โอ้ยแลกเกินเลยเหรอเมื่อกี้ทีเดียว โอ้โหเข้าแบบล้นๆมันตียังไงวะ โอ้มันตี3ทีเลยเหรอ เท่โหดสัตว์ ที11ต้องโคนจุกๆแล้วตอนนี้ อย่างแรกต้องรักษากัน ปึ๊ดโอเค พลาดท่าแล้วเนี่ย เดี๋ยวสิ มีใช่ไหม แค่นี้ก็พอ ขอหน่อยดิ เอาเดี๋ยวโดนไปบ้างเดี๋ยว กูจะได้มาจัดการไอ้นี่ต่อ ว้าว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  โอ้ มีเยอะจังวะ โหมันเติมตลอดนี่หว่าแหมเติมตลอด ดูเรียกกลับเติมตลอดวะ เอาเรื่องวะ อันนี้ก็น่าจะไอ้นั้นนะเนี่ย ว้าวว้าวว้าว เลยมันจะเยอะไปไหน สุดจริงเหรอพวกนี้เนี่ย ไปเลย ปัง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  เดี๋ยวโดนแน่ว่าแล้ว เฮ้ยไม่โดน ไอ้พวกนี้มันหากันเก่งนะเนี่ยต้องระวังเจ้าเซต7มีแต่คนเล่นเป็น เอาเดี๋ยว ตีเพื่อนกูตีมอ่ะ มันวาร์ปเร็วเว้ยโดนไหมเนี่ย ไม่โดนนะเนี่ย เปลี่ยนคว โดนไหม โดนเต็มข้อ ได้เวลากลับไปใช้ที10เหมือนเดิมแล้ว ดูสิ ส่งมาอีกป่ะ อ๋อ เฮ้ย ตีใหญ่ตีใหญ่ มันมีทหารให้หน้าตีขนาดนั้นเลยเนี่ย เดี๋ยวนะ ไม่มีแล้วเหรอเนี่ย มีเลนโหดแน่นอนสติกเกอร์ตีไม่เข้า มีนี่ด้วย ขอสะดอกเลย ขอสักทีขอสักที ดูสิ เปรี้ยงเขาให้ เข้าไหม ไม่น่าเข้า เสม็ดไอ้สัตว์ กูยอม โอเคนะครับทุกคน ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับผม เข้าอีเดนต่อละ โอเคนะครับ วันนี้เดี๋ยว อ๋อ เดี๋ยว โชว์ report ก่อน โชว์ report ก่อน report โดนถล่มยับ ตัวแรกนะ T10 ผมสู้มันไม่ได้อะเนี่ย มันโหดมากเนี่ย อย่างว่า ZZ7 มีแต่ตัวโหดทำไมมันไม่เจอกับ TW6 วะ ดูสิ โหดเหมือนกันนะเนี่ย แต่นี้แขวนไม่ค่อยดี โอเค อีกรอบ แล้วก็โดนเพียวจัดการ ยับเลยโดน เพเดนมันอ่อนกว่าผมนะ แต่ว่ามันใช้ T11 อ้าวทหารทำไมไม่มีวะ โอเค กระโดดปุ๊บอย่างนี้ไม่เข้า ก็ปุ๊บ มันก็เข้า มันตีผมได้3ทีเลยเว้ย โคตรโหดเลย ผมตีกลับ แล้วผมก็ตีกลับอีก ก็เกือบเดทเหมือนกันนะ ทหารนี้ ผมก็ตีเจเดนอีกปุ๊บ เจอเลนฮอลิเดย์ 3,400ก็เจอเลนนี้ 5,200 พวกนี้ใช้ T11 มันว่าเล่นเลยเว้ย โอเค ทีนี้ปุ๊บ 4,900 ตีนี้ปุ๊บ 4,100 โอ้ จริงๆ ถ้าตีบ้านมันได้มันแพ้นะเนี่ย โอเค แล้วก็มาตีบ้านไอ้นี่ ทะลุล้นๆ โอเค ก็มาตีนี่เจอสเม็ด ดูสิ 7,900 1,500 อย่างโหดใช้ที่11ด้วย โอเคนะครับทุกคน ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ที่3ก็พอนะ โอเค บ๊ายบาย